ณภายในตำหนัก ไข่มุกเม็ดนี้มีพลังเจ้าอยู่ท่วงที่สี่อยู่ ถ้าหากเจ้าดูดซับมันได้บางทีเจ้าอาจจะสามารถเอาชนะเจียงซีซาก็ได้นะ ท่านเทพสตรีข้ารับมันไว้ไม่ได้หรอก ด้วยทักษะการต่อสู้ต้องห้ามมันได้เผาผลาญพลังของข้า และอีกไม่นานมันก็จะจางหายไป แทนที่จะปล่อยให้มันหายไปสู้บีบอัดพลังให้เจ้าไม่ดีกว่าหรอ ไม่เพียงแค่เจ้าจะช่วยจื้อหลิงได้ แต่เจ้าจะสามารถนำยอดเขาสายหมอกกลับมาได้ด้วยนะ ด้วยพลังของไข่มุกอมตะข้าเชื่อว่าระยะเวลาอันสั้นเจ้าสามารถดูดซับพลังได้ แต่พลังนี้มันไม่ได้อยู่ถาวร มันจะช่วยเจ้าได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ข้าเข้าใจแล้ว มันคงจะมีเพียงวิธีนี้วิธีเดียวสินะ เพื่อช่วยชีวิตจื้อหลิงและคนอื่นๆ ไม่ว่ามันจะยากลำบากสักเพียงใดข้าก็จะผ่านมันไปให้ได้ ถึงแม้ว่าท่านเทพสตรีจะกล่าวเช่นนั้น แต่ตัวข้าเองก็ยังไม่แน่ใจนักว่าจะจัดการกับเจียงซีซาได้ ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆเลย ฉู่เฟิงการดูดซับพลังจากไข่มุกอมตะ เจ้าจะต้องฝึกปืนสั่นมืดซ่อนเร้นอมตะแปรผันเสียก่อน เจ้าจะต้องอ่านแผ่นหินที่อยู่ในยอดเขาสายหมอกซะก่อน จะให้เขาแอบเข้าไปในยอดเขาสายหมอกหรือ ตอนนี้หมู่เกาะสังหารอมตะได้ยึดมันไปแล้วนะ ผู้อาวุโสท่านมีแผนอย่างนั้นหรอ ใช่แล้ว แต่ว่ามันอันตรายมาก ก่อนอื่นเจ้าจะต้องแปลงโฉมด้วยโอสถลูกกลอนแปลงกายของข้าซะก่อน พวกมันจะจำเจ้าไม่ได้แน่นอน มันพลังนี้ช่างไม่ธรรมดาเลย ผู้อาวุโสนี่มันอะไรกัน ข้าสัมผัสได้ถึงดวงจิตของหยาเฟยคู่มั่นของมู่หลงเซี่ย ข้าคิดว่านางน่าจะมีประโยชน์จึงได้ฉกฉวยดวงจิตสัมปชัญญะของนางมา ทุกอย่างในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ผู้อาวุโสข้าไม่เข้าใจเลย อมตะที่หนึ่งแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะรักหยาเฟยมาก ในตอนที่เขารู้ว่าหยาเฟยตายเขาเจ็บปวดเจียนตายเลย ถ้าหากเขารู้ว่าหยาเฟยถูกมู่หลงเซี่ยฆ่าตาย เขาจะต้องทำลายทุกสิ่งแน่ เจ้าจงไปหาอมตะที่หนึ่งและบอกกับเขาว่าเจ้ามีวิธีฟื้นคืนชีพหยาเฟยอยู่ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะ ตอนนี้อมตะที่หนึ่งไม่ได้อยู่ในยอดเขาสายหมอก คงไม่ยากที่จะไปพบเขา ฉู่เฟิงเจ้าอย่าได้เร่งรีบไป เราจะต้องลงรายละเอียดของแผนก่อน แม้ว่าเจ้าจะแอบเข้าไปได้เจ้าก็ไม่สามารถเข้าไปถึงแผ่นหินได้หรอกนะ ถ้าหากเราอยากให้แผนสำเร็จก็ต้องเดิมพันครั้งใหญ่สักหน่อย ผู้อาวุโสหมายถึงอะไรอย่างนั้นเหรอ เจ้ายังจำดาบผนึกมารที่อยู่ในผาคนโฉดได้หรือไม่ ข้าจำได้ ข้าได้ยินว่าก่อนที่เจ้าสำนักมารรัตติกาลจะสิ้นชีพลง เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ใดที่ดึงดาบผนึกมารออกมาได้คนผู้นั้นจะได้ปกครองสำนักมารรัตติกาล ผู้อาวุโสท่านต้องการให้ข้าปกครองสำนักมารรัตติกาลอย่างนั้นหรอ และในขณะนั้นก็ให้พวกเขาก่อความวุ่นวายภายในนั้น ถูกต้องแล้วแผนของข้าคือการใช้คนจำนวนมาก และจะต้องทำให้สำนักมารรัตติกาลเชื่อฟังเรา ถ้าเกิดข้าทำไม่สำเร็จทุกคนในสำนักมารรัตติกาลจะต้องตายพร้อมกับพวกเราไม่ใช่หรอ ใช่แล้วนี่เป็นการเดิมพันว่าจะอยู่หรือว่าจะตาย พวกเราจะต้องทำสำเร็จเท่านั้น แม้ว่าเจียงซีซาจะอยู่ระดับปราชญ์อยู่ช่วงที่ 4 แต่ว่าความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อยู่เพียงแค่นั้นทว่าดาบผนึกมารนั่นไม่ใช่มหาศาสตราวุธธรรมดา หลังจากที่เจ้าดูดซับพลังจากไข่มุกอมตะ โอกาสของเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผู้อาวุโสข้าเข้าใจแล้ว แต่ว่าการจะปกครองสำนักมารรัตติกาลคงไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าจำเป็นจะต้องช่วยเหลือท่านอาจารย์ของข้าก่อน นี่มันเรื่องอะไรกัน ตอนนี้ชิวฉานเฟิงเขา หากผู้เหรียญเซิงสามารถช่วยชีวิตอาจารย์ของเจ้าได้ก็คงไม่ใช่ปัญหา ถ้าหากเราจะทำแบบเดียวกัน ไม่ต้องกังวลไป ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ณ ด้านนอกตำหนัก ข้าเป็นคนดูแลท่านแม่ให้เอง แล้วข้าจะรีบกลับมานะ ถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ ณ สุสานจักรพรรดิ นี่น่ะเหรอ สุสานจักรพรรดิน่ะ สุสานจักรพรรดิยังแข็งแกร่งเช่นเดิมเลย อาจารย์ของข้าอยู่ตรงนั้น สิ่งที่จองจำเขาเรียกว่ามั่นพลังจองจำสี่สัญลักษณ์ เขาถูกผนึกมา2 ปีแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังหลับสบายดีอยู่ ค่ายกลจองจำสี่สัญลักษณ์นี้แข็งแกร่งยิ่งนัก แต่พลังส่วนใหญ่ถูกใช้เพื่อผนึกพลังของชิวฉานเฟิงเอาไว้ ถ้าหากจะปิดการทำงานคงใช้เวลา 12 วัน จริงๆ แล้วข้ามีวิธีปิดการทำงานของมัน แต่จะต้องใช้ความแข็งแกร่งของท่านช่วย เราน่าจะทำสำเร็จใน 12 ชั่วโมงนะ 12 ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ พวกเรามาเริ่มกันเถอะฉู่เฟิงช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก เรามาทำตามที่เจ้าว่ากันเถอะ เหอฉู่เฟิงนั่นเจ้าเหรอ ท่านอาจารย์ข้ามาแล้ว ศิษย์ของท่านมาช่วยแล้ว ข้าขอแนะนำให้ท่านรู้จัก นี่คือผู้อาวุโสไทโค เขาเป็นคนทำลายกับดักระหว่างทางที่ข้ามา ชิวสุยไทโคอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ชิวฉานเฟิงไม่ได้เจอกันนานนะ ฉู่เฟิงทำไมเจ้าถึงพาเขามาที่นี่ล่ะ ท่านอาจารย์เกิดการเปลี่ยนแปลงกับสำนักมาลติการ ผู้อาวุโสไทโคเป็นคนที่เชื่อใจได้ และเขาเต็มใจที่จะช่วย ข้าจึงพาเขามาที่นี่หวังว่าท่านจะเข้าใจข้า เจ้าเด็กโง่ เจ้าทำไปเพื่อช่วยข้า เหตุใดข้าจะต้องกล่าวโทษเจ้าด้วยเล่า ชิวสุยไทโค ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง แต่วันนี้เจ้าช่วยข้า ชิวฉานเฟิงผู้นี้จะตอบแทนบุญคุณในสักวันหนึ่ง เฮ้อ ไม่จำเป็นหรอก ข้ามาที่นี่เพื่อฉู่เฟิงเท่านั้นไม่ใช่เจ้า ฉู่เฟิงแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ มั่นพลังเชื่อมมิตินี้เป็นพลังของไทโค แต่ฉู่เฟิงเป็นผู้ควบคุมมันอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ในการทำลายค่ายกลจองจำสี่สัญลักษณ์นี้ ท่านจำเป็นจะต้องช่วยจากด้านในด้วย ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าพวกบ้า พวกเจ้าจองจำข้ามานานแล้ว ยังจะจองจำข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ระดับพลังของอาจารย์เจ้าอยู่ช่วงที่5อย่างนั้นเหรอ สำเร็จแล้ว ท่านอาจารย์ยินดีด้วย ในที่สุดท่านก็หลุดพ้นจากการจองจำได้สักที ฮ่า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  ข้าโชคดีจริงๆเลยที่มีศิษย์เช่นเจ้า พี่ไทโค ขอบคุณมาก เฮ้อ เราอยู่ข้างเดียวกันไม่จำเป็นจะต้องสุภาพกับข้าหรอก ความรู้สึกนี้ อะ หลบหลังข้าเข้าไว้ ประตูจักรพรรดิเปิดออกแล้ว นี่คือสุสานจักรพรรดิที่แท้จริง สุสานจักรพรรดิที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอหมายความว่ายังไงกัน จริงๆ แล้วสุสานจักรพรรดิที่แท้จริงจะต้องมีประตูจักรพรรดิ สุสานจักรพรรดินั้นสร้างโดยราชันยุทธ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้เห็นประตูจักรพรรดิน่ะ นี่ถือเป็นสุสานจักรพรรดิระดับสูงเลย ในบรรดาสุสานจักรพรรดิที่ถูกเปิดออก นี่เป็นที่เดียวที่มีประตูจักรพรรดิ ประตูนี้สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมข้าถึงถูกจองจำยาวนานถึง2 ปี ไม่คิดเลยว่าสุสานจักรพรรดิจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ด้านนอกประตูมีเพียงสิ่งของธรรมดา สมบัติที่แท้จริงอยู่ด้านในนั้น ไม่คิดเลยว่าข้าจะโชคดีเช่นนี้ ดินแดนนี้ช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก ข้าอยากจะเข้าไปเห็นด้วยตาจริงๆเลย ถ้ามีสมบัติล้ำค่านั่นก็หมายความว่าจะต้องมีอันตรายสุดๆเลย เราทั้ง3คนไม่มีคุณสมบัติที่จะเดินผ่านรูปปั้นตนแรกด้วยซ้ำ ในที่นี้พวกเราไม่สามารถเข้าสู่ประตูจักรพรรดิได้ ตันตันจะคิดยังไงบ้าง ประตูจักรพรรดินี้ไม่ธรรมดาเลย มันอาจจะเป็นมหาศาสตราวุธระดับชั้นจักรพรรดิที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน มหาศาสตราวุธระดับชั้นจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ ฉู่เฟิงจะต้องรู้จักประมาณตน สมบัติชิ้นนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไขว่คว้าได้ การได้มาพบมันในสถานที่เช่นนี้ก็นับว่าโชคดีมากแล้ว ด้วยศักยภาพของเจ้าตอนนี้เจ้าไม่มีทางควบคุมมันได้แน่ ดังนั้นเจ้าจะต้องพัฒนาระดับพลังให้รุดหน้ายิ่งขึ้นกว่านี้ ระดับพลังราชันยุทธช่างอยู่ห่างไกลจากข้ายิ่งนัก แม้ว่าหมู่ดาวนี้จะเป็นของปลอม แต่ข้าก็ไม่อาจจะค้นพบอะไรจากด้านในได้ ผู้ที่สร้างประตูจักรพรรดินี้จะต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งแน่นอน กุญแจที่จะเปิดประตูนี้ได้จะต้องเกี่ยวข้องกับอัคคีและน้ำแข็งไม่ผิดแน่ ขนาดช่องว่างทั้ง3เท่ากับไข่มุกอัคคีและไข่มุกน้ำแข็งของซูเหมยและซูโหลและไข่มุกของผู้ก่อตั้งสำนักมังกรคาม ไม่รู้ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับไข่มุกพวกนั้นหรือไม่ พวกเราไปกันเถอะ ข้าจะเปิดใช้ค่ายกลเพื่อปิดผนึกทางเข้าสถานที่แห่งนี้เอาไว้ ณ ตำหนักแม้แต่เทพสตรีเพียวเหมียวก็มาเหรอ ฉู่เฟิงพี่ไทโค เกิดอะไรขึ้นกับดินแดนทะเลตะวันออกกันแน่ ท่านอาจารย์คือว่า ตอนนี้พวกเรากำลังถูกไล่ล่าอยู่อย่างนั้นเหรอ ฉู่เฟิงไม่ต้องกังวลไป สำนักมารติการเป็นหนี้บุญคุณของเจ้า ข้าจะช่วยเหลือเจ้าอย่างแน่นอน หากพวกมันกลัวว่าเจ้าจะมีอำนาจขึ้นมา ข้าจะดันเจ้าเข้าสู่ตำแหน่งที่พวกมันกลัวเอง ท่านอาจารย์นี่ท่านหมายความว่ายังไง ข้าจะทำให้เจ้าได้กลายเป็นเจ้าสำนักมารติการยังไงเล่า ท่านอาจารย์ข้าไม่ได้ต้องการจะเป็นเจ้าสำนักมารติการ ข้ามองว่าท่านน่าจะเหมาะสมยิ่งกว่าข้านะ ก่อนที่ท่านเจ้าสำนักจะสิ้นชีพ ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าใครก็ตามที่ดึงดาบผนึกมารออกมาได้ มันผู้นั้นก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าสำนักมารติการ แม้ว่าข้าจะกำราบทุกคนด้วยกำลังของข้าได้ แต่ข้าก็ไม่มีคุณสมบัตินั้น แต่ทว่าเจ้าต่างออกไป แต่ว่าตอนนี้สำนักมารติการถูกแบ่งแยกเป็นหลายฝ่าย ถึงแม้ว่าพวกเราจะกลับมารวมกันได้ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะชนะหมู่เกาะสังหารอมตะหรอกนะ ฉู่เฟิงในตอนที่เจ้าไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธก็ให้อาจารย์ของเจ้ารับมือกับสำนักมารติการต่อจากเจ้าก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ได้ข้าจะทำตามที่ท่านว่า นี่คือสิ่งที่ข้าสัญญาว่าจะให้เจ้า แม้ว่ามันจะด้อยกว่าไข่มุกอมตะ แต่มันก็จะช่วยเจ้าไม่มากก็น้อย โอกาสที่เจ้าจะเอาชนะกับเจ้าหนูจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธมันก็จะมากขึ้นอีก ขอบคุณขอรับท่านอาจารย์ สิ่งที่อยู่ในถุงผ้าจักรวาลนี้เป็นทรัพยากรที่พิเศษอย่างยิ่ง มันจะช่วยพัฒนาพลังยุทธของข้าอย่างมากเลย เหอ นี่มันเคล็ดวิชาหงเพลิงคืนชีพอย่างนั้นหรือเคล็ดวิชาพิฆาตพยัคฆ์เคล็ดวิชากอบกาทมิน เคล็ดวิชามังกรทามผงาด เคล็ดวิชาหงเพลิงคืนชีพ ทักษะเร้นลับทั้งสี่มาอยู่ในมือของข้าแล้ว ท่านอาจารย์ผู้อาวุโสไทโค เทพสตรีเพียวเหมียว ข้าขอตัวไปฝึกปรือพลังยุทธเพื่อเตรียมตัวกลับไปยังดินแดนทะเลตะวันออกก่อน เจ้ารีบไปเถอะ พวกเราจะรอเจ้าอยู่ที่นี่แหละ ฮึบ หลังจากดูดซับทรัพยากรทั้งหมด ข้าก็บรรลุระดับปราชญ์อยู่ช่วงที่ 7 แล้ว ฮ่าฮ่าช่างน่าประทับใจยิ่งนัก ฉู่เฟิงเจ้าจะแข็งแกร่งเหนือผู้อื่นก็ต่อเมื่อมีทรัพยากรให้เจ้าอย่างเพียงพอ บนโลกใบนี้ไม่มีใครฝึกปรือพลังยุทธได้น่ากลัวไปกว่าเจ้าอีกแล้วล่ะ เมื่อเจ้าเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธที่นั่นมีทรัพยากรให้เจ้าอย่างไม่จำกัดเลย ในที่แห่งนั้นเจ้าก็ไม่ต่างอะไรกับปลาที่แหวกว่ายในน้ำเชี่ยวหรอก ไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะต้องมีระดับพลังราชันยุทธแน่นอน ใช่แล้วล่ะ ในที่แห่งนั้นมีโอกาสที่ข้าจะได้พบกับขุมทรัพย์มากมาย ข้าอยากรู้นักว่าราชันยุทธพวกเขาจะดูราวกับเป็นเทพเจ้าหรือไม่ สักวันข้าจะไปให้ได้เลย ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเชิญผู้อาวุโสออกมา
ไม่ธรรมดาจริงๆ สามารถดูดซับทรัพยากรที่ชิงซวนเทียนทิ้งเอาไว้ได้ คนธรรมดาไม่อาจจะทำเช่นเจ้าได้ ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกมันทั้งสามถึงยอมสยบต่อเจ้า
ชิงซวนเทียนเป็นอัจฉริยะในรอบหมื่นปีคนนั้นใช่หรือไม่ ตำนานกล่าวเอาไว้ว่าชิงซวนเทียนเป็นผู้สร้างสุสานจักรพรรดิ เราไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง
ฮ่าฮ่าฮ่าเวลาผ่านไปนานจริงๆ ไม่คิดเลยว่ามันจะผ่านมาหมื่นปีแล้ว กระทั่งชิงซวนเทียนคนนั้นจะกลายเป็นตำนานไปด้วยนะ ชายผู้นั้นคู่ควรกับคำว่าตำนาน นี่มันก็หมื่นปีแล้ว แต่เขาก็ยังไม่กลับมาเลย
ผู้อาวุโสท่านหมายความว่ายังไง ผู้อาวุโสชิงซวนเทียนยังไม่ตายอีกอย่างนั้นหรอ
เฮ้อ ก็แค่หมื่นปีเท่านั้น เจ้าคิดว่าเขาจะแก่ตายอย่างนั้นหรือ ไม่มีใครฆ่าเขาได้ทั้งนั้น ภัยคุกคามเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ
ผู้อาวุโสชิงซวนเทียนไปไหนเล่า หรือว่าจะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธอย่างนั้นหรือ
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ เจ้าหนู ทำไมเจ้าถึงได้ถามมากนักล่ะ บางสิ่งเจ้าก็ไม่ควรถามนะ
ผู้น้อยชื่นชมและเคารพผู้อาวุโสชิงซวนเทียนเป็นอย่างมาก ได้โปรดท่านเมตตาเล่าให้ข้าฟังสักหน่อยเถอะ
เจ้านี่ไม่รู้อะไรเลยนะ ดูเหมือนตาเฒ่าทั้งสามคนนั่นจะไม่เล่าอะไรให้เจ้าฟังเลยสินะ
ผู้อาวุโสทั้งสามไม่เคยบอกอะไรกับข้าเลย ถ้าหากไม่ใช่ท่านข้าก็คงไม่รู้ว่าผู้อาวุโสชิงซวนเทียนเป็นผู้สร้างสุสานจักรพรรดิ
ตาเฒ่าทั้งสามตัวนั้นช่างน่ารังเกียจยิ่งนักที่โยนทุกอย่างมาให้ข้าอย่างนี้ เจ้าหนู ข้ายินดีกับเจ้าด้วย